พาป้าไปตลาดอีกแล้วพี่น้องป้องปายมาเด้อกินข้าวนำป้านี่ ป้ากินข้าวแล้วสิลงตลาดแล้วจ้ะ เพิ่นสิไปขาย เอาชมพู่ขึ้นรถขึ้นรถจ้าชมพู่ขึ้นรถก่อนนะคะ ลูกใหญ่มาก
วันโกนอะไรวันพระ
มีพี่
มากยัง
บอกไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ต้นเล็กอันนี้ต้นใหญ่ งาม ป้าลูกอะไรอะ
ม่วง
ม่วง อ๋อ
พันมันไป6 บาท
ลูกมันกินได้ครับ
มาดับ
บ่เอาก็คือบ่เอา
เอาก็ไม่เอาขอบใจมาก
จ้า
เดี๋ยวค่อยมา
จ้า ส่งป้าที่ตลาดเรียบร้อย